พิธีกรสุดแซ่บของตกมันบันเทิงตอนนี้เดินทางถึงจังหวัดอุบลราชธานีแล้ว พร้อมที่จะพาพวกเราเที่ยวอีสานกันแล้วค่ะ กับกิจกรรมตะลอนออนแอร์ครั้งที่สองค่ะ
ไหนๆก็มาถึงถิ่นอุบลราชธานี ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องผ้าทอลายกาบบัว อันเป็นภูมิปัญญาของชาวอุบลที่ตกทอดกันมานับร้อยปี กับลวดลายวิจิตรเป็นเอกลักษณ์ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า ยังเคยออกพระโอษฐ์ชื่นชมมาแล้ว สี่พิธีกรรายการตกมันส์บันเทิง บอย ธิติพร เต็นท์ วศิน บุ๋ม ปนัดดา และเจ๊แหม่มวินัย จึงไม่พลาดขอใส่ชุดผ้ากาบบัว จัดรายการในวันจันทร์และวันอังคารนี้ซะหน่อยค่ะซึ่งก็ได้รับความเอื้อเฟื้อจากห้องเสื้อคริสตัลที่ตัดชุดผ้าไทยให้กับบุ๋ม ปนัดดาใส่ ตั้งแต่คว้ามงกุฎนางสาวไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จนถึงปัจจุบันนั้นจัดให้ทันทีที่รู้ว่ามาตลอนออนแอร์กันถึงเมืองอุบลค่ะ
และตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านคริสตัลชั้นหนึ่งแห่งเมืองอุบลนะครับ พี่บุ๋มแนะนำมาเพราะว่า
เพราะว่าผมเอ่อเป็นลูกค้าของร้านนี้มาตั้งแต่สมัยได้นางสาวไทยเมื่อ สองพัน ปีที่แล้วนะคะ
ฮะ สองพัน
ไม่แต่เราจะบอกแบบนี้นะว่าจริงๆแล้วพอตอนแรกทีมงานแบบว่าพี่บอยมาอุบลน่ะจะต้องใส่ผ้าพื้นเมืองตายแล้วฉันเป็นอีลุงแปะแน่ๆเลยฉันก็ไม่ไหวแต่ปรากฏว่าพอพอเขาบอกว่าคริสตัลออกแบบมาให้เราต้องบอกว่าลดค่าแล้วเราก็ภูมิใจนะเจ๊แหม่มที่เราได้มีโอกาสได้ใส่ผ้าที่คนพื้นถิ่นเขาปักเขาทอออกมา
คือจะบอกว่าเรื่องของการตัดเย็บและ pattern หรือว่า cutting เนี่ยใส่สบายมากแล้วมันพอดีตัวโอ้ยใส่แล้วมันดูวัยรุ่นน่ะ
จากนั้นทั้ง สี่ พิธีกรปากขมก็เช็คเรตติ้งทักทายแฟนๆผ่านคลื่นวิทยุอสมทที่กระจายเสียงไปยัง สิบเจ็ด จังหวัดทั่วภาคอีสานกันอย่างม่วนซื่นอีหลีเลยละค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะครับว่ากระแสตอบรับเนี่ยแฟนรายการโทรศัพท์มาตลอดเลย
ดูสิหัวใจจะวายแล้วดูปลาปลื้มปริ่มมาก
หัวใจจะวาย
ไม่ฉันจะบอกว่าปกติคนอีสานดูเราเนี่ยดูทางจอโมเดิร์นไนน์ทีวีแต่ครั้งนี้เนี่ยนะฮะได้ยินแต่เสียงก็ตามแต่ว่าก็หนาแน่นมากอู้โทรศัพท์กันมานะฮะอบอุ่นจริงๆเรียกว่ารายการเราไม่ได้ฮอตเฉพาะทีวีนะเจ๊แหม่ม
เลยแฟนรายการเยอะมาก ฮะ ใช่ก็เรียกว่าอยู่จังหวัดไหนนะฮะนอกเหนือจาก สิบหก สิบเจ็ด สถานีแล้วเนี่ยนะฮะยังมีจังหวัดเครือข่ายที่สามารถมาสนุกกับพวกเราได้หมดเลยใช่ไหมบุ๋ม
รวมถึงประเทศข้างเคียงนะคะ ประเทศลาวก็ดูพวกเราได้ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็พูดภาษาไทยกันชัดเจนเชียวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะก็คือให้รู้กันไปเลยค่ะว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้แบบเป็นที่รู้จักเฉพาะหน้าจอทีวีเท่านั้น
บรรยากาศวันนี้นะครับในห้องส่งของอสมทอุบลราชธานีนะครับเต็มไปด้วยพิธีกรจากรายการทีวีทาง เอ็ม คอท เอช ดี นะฮะ Modern Nine ที วี รายการตกมันบันเทิงนะครับมาเต็มห้องส่งเลยนะฮะตอนนี้แล้วก็เราจะได้ on air ไปทั่ว ภาคอีสานเลย
ส่วนพรุ่งนี้ชาวอุบลและจังหวัดใกล้เคียงอย่าพลาดมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการออกอากาศสดรายการ Nine Entertain อี เอ็กซ์ Entertainment Express และ Nine Entertain Night Live ที่ Central Plaza อุบลราชธานี ตั้งแต่ สิบโมงเช้า พร้อมชมคอนเสิร์ตจากทัพดาราศิลปินดัง และอาจได้ของที่ระลึกกลับบ้านไปด้วยละค่ะ
คุณผู้ชมที่อยู่แถวๆนั้นหรือในจังหวัดใกล้เคียงก็ไปพบกับทีมพิธีกรของนายเอนเตอร์เทนพิธีกรของตกมันรวมทั้งศิลปินดาราคนดังทั้งหมดไปเจอกันพวกเขาตัวเป็นๆได้เลยนะคะพรุ่งนี้ค่ะตั้งแต่ สิบโมงเช้าเลยที่เซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานี และเราก็พร้อมที่จะรายงานในทุกๆบรรยากาศของทริปนี้ในทุกช่วงของนายเอนเตอร์เทนด้วยโอเค